วันนี้ก็คือนัดที่สี่ของการไต่สวนของศาลฎีกา แผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับก็ ในกลุ่มที่ศาลเรียกมาวันนี้ก็จะมีพยานประกอบด้วย พยานทั้งทั้งสิ้นประมาณหกปากนะครับหก หกปากซึ่งก็จะเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ แล้วก็เป็นผู้บัญชาการเรือนจำ คนคนก่อนนะครับคนขณะที่ที่มีการ รับตัวของท่านนายกทักษิณท่านอดีตนายกทักษิณนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวข้องกับ ผอ.ผอ.ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วก็รองผอ.นะครับก็ประมาณนี้ทั้งสิ้นหกปากครับก็น่าจะเสร็จประมาณช่วงเช้า แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าถ้าถ้าศาลท่านมีคำถาม จำนวนมากเนี่ยก็อาจจะต่อช่วงบ่ายก็ได้เหมือนครั้งที่แล้วนะครับ ผมผมไม่ทราบเพราะท่านจะเน้นประเด็นอะไรนะครับก็ไม่อาจก้าวล่วงท่านได้เนื่องจากว่า ในส่วนของอธิบดีเนี่ย ก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการพิจารณาถึงตัวบทกฎหมายแล้วก็ ระเบียบขั้นตอนของเกี่ยวข้องกับเรือนจำและราชทัณฑ์ แล้วก็มีบางส่วนที่อธิบดีจะต้องใช้อำนาจและอำนาจดุลพินิจนะครับในการที่จะ ให้รักษาตัวนอกเรือนจำนะครับอันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ประเด็นจะมีประเด็นอะไรบ้างหรือเป็นประเด็นที่ผมพูดหรือไม่เนี่ย ก็ก็ต้องรอดูว่าศาลท่านจะให้ความสนใจหรือท่านจะถามในเรื่องอะไรบ้างนะครับ